เออ
เฮ้ยโอ้โหบอลเพียบเลยไอ้เหี้ย
มันเยอะกู
ไอ้บอลมึงรีบแอบเลย4ตัวไม่คุ้มว่ะ ไปแอบ
ว่าหลังสะพานก็มี
ยิง โอ้มันขึ้นสะพานเลยบอล ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นนี่ขึ้นทางขวาไปโอ้เสียง
โอ้ มึงได้ยินอะไรไหมเมื่อกี้
เพียว เพียว
โอ้โหอย่างเยอะ
เพียว ก็แน่นอนว่าล่ะ
ว่าจบตอนนี้ก็ไปนอนนะไอ้สัตว์
ขึ้นนี่ละ
เลิกเล่นนะ
บอลทำไมมึงท้อแท้ยังวะ
พ่อเลยไอ้สัตว์เกมทำไมกูต้องมาลำบากวะกูอยากรู้
ลำบาก ไป ยืนตรงนี้แล้วก็ไล่ยิงมันเดียววะ หลังคาเต็นท์มีบอล
ไปดิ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  แค่นี้แค่นั้นแค่นั้นเหรอ
อุ้ยไอเชี่ยนี่มันคมแปลกๆนะบอลระวัง
อืม
บอลทางซ้ายเดี๋ยวรอยิงพร้อมกันยิงพร้อมกันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวไป
เออเอาซ้ายก่อนต้องเอาซ้ายก่อนหลังคาไม่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวใจเย็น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 
เอ้ยเอาหลังคาก่อนเดี๋ยวเต็นท์เดี๋ยวมันไปนู่นละเอาซ้ายนะ
เอาตัวไหน มาร์คเอ้ยเอาตัวนี้นะ
หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยเจ้า
ว่าโปร99 โปร
เออเห็นแล้วปล่อย ให้มันยิงกันเองดิบอล
ตาย เดี๋ยวตัวนี้
ให้มันยิงให้มันยิงกันเองให้มันยิงกันเอง
อ่า
คือมันหลายตีเว้ย กูไล่มันเข้าเต็นท์มาละ
มึงปาดตัวไหน
บอลระวัง
โอ๊ยจบ
ไอ้เชี่ยเนี่ยโปร
อืมตึกสามนัด
มึงดูเลเวลเลยเลข16อ่ะ
ฮะ
มึงดูเลเวลเลข16
โอ้
มึงว่ามันยิงตีนกูได้ไหม มึงดูมันยิงมันดูมันมึงดูมันยิงมึงดูมันยิง
เฮ้ยกูไม่ได้กบนะ
เชี่ยฮันนี่เชี่ยอะไรเนี่ย
ลุมยิง
ไม่มีชื่ออีก ขออีกตาได้บอลเพื่อนมึงอ่ะ
เอาตึกไอ้สัสใครอ่ะ
เออเก้า อ้าว
ฮะ
ได้ยินไหม
อะไรนะ ใจเย็น
ได้เล่นวอซีป่ะ
ก็อยู่เนี่ย
เอ้ยเล่นด้วย
มึงมาตรงเวลาพอดีมากเลยสัตว์กูกำลังจะเลิกกันอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยโปรทั้งห้องมึงจะมาเล่นเหี้ยอะไรล่ะ
บอล เข้ามามันก็เดินเป๋อะ ไอ้บอลมันยิงกันเละเลยอ๋อยิงมัน
พวกกู ไม่ไหวเลย เจ็บเยอะ
ไอ้3,000นี่คืออะไรวะ ไอ้เฟรด
มึงดูเวลคนในห้องเลยสัตว์ไม่ถึง20สักตัว
ไอ้เปรตกูจะยิงมึง ไก่แตกบอล
แล้วมึงยิงไก่เหรอ ระวังแม่ไก่มาตีนะไอ้สัตว์
รอ เล่นเล่นเล่นเนี่ยแหละบอล
ระวังโดนแม่ไก่มันมาตีนะ มึงจะเอาเวลาคลิปใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
ไม่ไหวว่ะไม่ โดนเยอะโหดไปโอ้ มึงได้ยินเสียงเท้าปะ เสียงเท้ามึง ทำไมมันยิงกันแบบนี้วะ
อยู่ข้างตึกข้างบน
ไอ้โถ
อยู่ตึกข้างมึงดักทางขึ้นมานะเดี๋ยวกูส่องหน้าต่าง กูขอเอาหัวชะโงก
ทำไมเสียง
ขอเอาหัวชะโงก
มันตรึกตรึกตรึก เสียงยิงปืนมันยิงกันแบบนี้
มันอยู่ข้างตึกข้างบอล
ใช่ใช่ตึกข้างๆมีคนกูรู้แล้ว
อ๋อบอลช้าแม่งเลย
นะ
มีปะอยู่ตึกข้าง
มันมีตึกข้างๆเว้ย
รอก่อน มันจะเข้าข้างหลังบอล บอลมานั่งอย่างนี้บอล ยกมายกมา เออมึงนั่งงั้นแหละ ถ้ามันเดินมาแล้วบอกนะ
อ่า
สองตัว
อืม เข้าหลังเข้าหลัง มันจะเข้าหรือเปล่า มันเข้าอ่ะ
กำลังมาบอล บอลนั้นน่ะ ย่องไปดูหน่อยดิ
มันฟาร์มอยู่ด้านบนมันเนี่ย โอ้โหวง
บอล กูว่านะ ต้องเอาอ่ะสักแป๊บหนึ่ง
อืม
มาแล้วบอล
ฝั่งมึงสองใช่ไหม
ด้านหน้ามึงอีกบอล ด้านหน้ามึงดูดิ
ดู
บอลเก็บของได้บอล เสร็จยัง เก็บเกาะด้วยดิ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่ออกว่ะ
รอก่อน บอลออกด้านหลังว่ะบอล
ไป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 
วิ่งมา วิ่งมา วิ่งไปทางหลัง เอาไปออกหน้าออกหน้า
ไปทางดู ออกหน้าเลยออกหน้า
วงไปนู่นอยู่แล้ว อย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงนะวิ่งไปก่อน เกือบตายดีนะแชร์กระสุนกัน
กูก็เกือบตาย เจอผีแล้วในตึกนะ
เต้นบอลเข้าเต็นท์เข้าเต็นท์ มึงทำอะไร มันออกมาปะตามมาปะ
ยังไม่เห็นนะ อืม ตีปีหาเยอะ
ผีวิ่งไปหลังตึกบอลอยู่หลังตึก ต่อยผีเอา
โอเคโอเค กูมีไม้กูมีไม้ ตึกไหนตึกเราหรือว่าตึกข้างๆนะ
ตึกที่เมื่อกี้ มันจะขึ้นสะพานนี้ว่ะบอล
อ๋อโอเค
บอลมันออกจากตึกแล้ว อยู่ทางนี้
มีม็อบประท้วงให้อุ๋งอิ๋งออกไปละ
เห็นปะ
อืม
เห็นมันถังเขียว
ทางเขียวใช่ไหม
เออ
ไม่เห็นไม่เห็นยังมันยังไม่โผล่มันยังไม่โผล่ รออยู่
กูถอยละ
ถอยมาถอยมาถอยมา เราตามวงได้อยู่ก่อนนะ
วิ่งมาเลย มันยิงด้านหลังวะหรือข้างหน้าวะ มันยิงด้านหลัง
ดูกัน ยาก็ไม่มี
กำลังตามมันมาวิ่งไปเลย
อืม
มันตามปะบอลเห็นปะ
ลองดู
วิ่งไปนี่เลยโดน
มันเคลียร์ผี
ตายละ
มันจะดึงเธอลงทั้งใจ
โอ้ไอภาษาไทยไอบอลเอ้ยจบแล้วมึง
ภาษาไทยก็วันก่อนนะ
จบแล้วพวกเรา
ภาษาไทยตัวตึงวันก่อนจำไม่ได้
เอ้ยเล่นอีกเปล่า
อะไรนะ
เล่นอีกไหม
ให้มงแบกได้ปะ
ได้ถูก
แบ่งได้ปะล่ะ
กูตายเลยนะกูลงไปว่ากูตายเลยนะมึงก็เดินเลย
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนแล้วว่ะเพื่อน
ตรงไหนบอล
เสร็จแล้วบอกด้วย
มันยิงมาเม็ดหนึ่งอย่างเมื่อกี้ ตรงป่า
ทางไหนอะ
ต้องเก็บเสียงอ่ะไม่เห็นเลยว่ะ อือหือ
บอลไปวิ่งเถอะ ตายไม่เป็นไร เต็มที่แล้วแต่ละตา โอ้ OTS ด้วยไอบอลเอ้ย
โอเคอีกเออ แทบจะไม่มีทางเล่น
แม็กพอป่ะ เฮ้ยบอลออกทางซ้ายได้ไปโรงพยาบาลบอล
อ๋อ
บอลต้องข้ามโรงพยาบาลบอล
โอ้ย
OTS จากไหน
เออน่าจะตึกจากฝั่งที่เราวิ่งมาหรือจากสะพานอ่ะ
ดูศพดิดูศพดิเอียงไปทางไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงกูดูให้โอ้ยศพฝั่งเข้ามาในนี้ว่ะ ตามสะพานด้านหลังนั่นแหละเออตามอู่อะที่มองไปเมื่อกี้
โอเค จะชุบได้ปะวะ
ยากว่ะ เดี๋ยวด้านในนี้มึงดูชื่อดิ เดี๋ยวเวลน้อยๆเท่านั้น
ชุบดีปะ
ไม่น่า
ทำไมมึงไม่เข้ามาวะเมื่อกี้กูก็ไม่เข้าใจไอ้เหี้ยนิดเดียว
กูกำลังจะวิ่งเข้าไปที่มึงแล้วไง
ก็วิ่งมาพร้อมกันเมื่อกี้กูก็งงอยู่ ไม่ทันแล้ว นั่นไง นั่นไงโอ้
เอาโปยิงโป กดยาที่กูมา ดึงทะลุไม่ได้
เลือดเลยที่
แค่มึงออกตรงนี้ปุ๊บก็คือตายเลย ถ้าถืออันนี้ไว้นะไอ้สัส
หน้ากูเนี่ย ภาษาไทยมึงเก็บให้หน่อยดิ
ภาษาไทยตายแล้ว
เอาเหรอ อะไรวะ
ภาษาไทยโดนไอตัวไม่มีชื่อยิง กูว่าน่าจะทรีเดียวกันหมดเลยนะเพื่อน สี่ตัว เนี่ยใช่มันตีเดียวกันมันน่าจะโปรมาเลยให้โปรมาแบก
ไม่มีห้า
เนี่ยมึงแคปชื่อไว้ได้นะแท็บแคปชื่อไว้ อ๋อไอ้เหี้ยนี่ก็โปรนี่ อยู่บ้านสองตัวเพื่อน ไอ้มึงเนียนได้นะมันซัดกันก่อนนะบ้านนั้นอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ต้องการสักคำมึงดูมันยิง มึงเห็นปะ
ที่มันใช้ OTS ด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนปืนยิงไอ้ตัวไม่มีชื่อ
ปุ๊บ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 ก็คือทั้งตี้แหละไอ้เหี้ยรายงานหน่อยนะ
อืม
ไปไปเกมหัวควายสัส
ออกจากไอ้สัตว์